อันนี้ เป็นการ คุยของเหล่าเชฟนะคะ เชฟเออแชมป์ แชมป์ MasterChef อันนั้น
ความรู้สึกดีกว่า
เชฟแม็กแล้วก็ Top Chef
แม็กเปิดแม็กปิดเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวน้องผมโชว์ เฮ้ยประกาศ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับมาพบกับพวกเรานะครับนี่เป็นเชฟแม็กนะครับเชฟสตาร์แล้วก็เชฟบิงครับ
ครับผม
นี่คือแชมป์ Top Chef นะครับแชมป์ MasterChef และ
ว่าที่
ว่าที่หรือเปล่าว่าที่หรือเปล่าแชมป์
ว่าที่แชมป์มาสเตอร์เชฟ
MasterChef หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันใครนะ
เลือกใครได้
ก็เลยตบกับอีเนี่ยตบกับอีนี่แหละ อีนึงเออตบตบกับมึงด้วย
ด้วย
อีกอันนึงอ่ะต้องแล้วแต่เลย
ใครได้ก็ดีใจครอบครัวเดียวกัน
เออ ใครได้เออเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันเออแล้วก็ ถือว่าเราเป็นเหมือนแบบศักดิ์ศรีแล้วก็คือ finalist เหมือนกันทุกคนเลยแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็สู้มาเยอะเขามาทุกคน
อ่ะ
แบบต้องมาแข่ง
เอ่อบ้านยี่สาร อันยี่สารเอาเชฟเชฟสตังมา เชฟสตัง สวัสดีค่ะเชฟสตัง อันนี้น่ารักสวัสดีค่ะน้องสตังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูในคลิปแบบ อยากเรียนร้องเพลงเลย
แล้วไม่ต้องห่วงเมื่อกี้เขามีเต้นนะแม่ไปรำมาแล้วหนึ่งกระเบื้องเรียบร้อย
เสียดายจังมาช้า
โอ๊ยเดี๋ยวก็มีอีกนะเขามีแห่กลองยาวแล้วก็
เหรอคะ
มีอะไรแตรวง แล้วก็ก็มีเป็นช่วงๆช่วงเย็นอีกช่วงหนึ่งมีนางรำมาโชว์ร้านอาหาร
เออ ติด ติดตามอยู่อาหารบ้านยี่สานนะคะของครัวเมตตานะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พาชมพิเศษนะ เดี๋ยววันนี้พาชมร้านนี้พิเศษนะคะเป็นร้านของแม่ตาเนาะ
จ้า
เชฟตุ๊กตา
ร้านบ้านยี่สาร
คือเป็นร้านบ้านยี่สานเดี๋ยวจะให้ดูอาหารทุกแต่ละอย่างนะ
น้องสตางค์ อันนี้ไก่ใต้น้ำอันนี้หอยลาย
นี่ไก่ใต้น้ำอัน
อ่าหอยลายแล้วก็อันนี้ไก่ทอดซอสมะขามอันนี้ไก่ล่องแก่ง
อันนี้อะไรคะ อ๋อ เอ้า
หมูเต๊ะ
อ๋อค่ะ
หมูเต๊ะอร่อยมากนะอยากชิม
คือคือมีป้ายแต่ไม่อ่านค่ะอยากฟังเสียง
อยากฟังเสียง
อันนี้หอยลายสมุนไพรอันนี้อะไร
ค่ะอันนี้หอยลายสมุนไพรอันนี้กากหมูคั่วพริกเกลือ
กากหมูหลานชอบมากเลยอ่ะ
กรอบกรอบกรอบ
แต่ว่า เขาเอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ผัดให้
หรอ หลานเป็นคนชอบมาก
อันนี้ทำใหม่ๆรับรองไม่เหม็นหืนแน่นอน
อ๋อเนี่ยนะ
คั่วใหม่ๆเลย
แล้วนี่อะไรคะ
ไก่ทอดซอสมะขามอันนี้เด็กชอบแน่
เหรออ่ะได้ได้เด็กชอบ คนแก่ชอบไหมอ่ะ
คนแก่ก็ชอบมันชอบไก่ใต้น้ำนู่น
เหรอ
อันโน้นน่ะกินข้าวนัว
เราต้องซื้อทุกอย่างอะสิ
ๆใช่ ทุกอย่าง
ใช่ด้วย
ใช่ต้องซื้อหมดเลย
พอยังนะพอยังเอาอะไรอีก
เอาหมูเต๊ะชุดหนึ่งอยากให้ซื้อหมูเต๊ะหมูเต๊ะอร่อย
อ่ะอ่ะอ่ะหมูสะเต๊ะก็ได้อ่ะโอ้ซื้อหลายอย่างอ่ะ
เอานี่ชิมลองกินดูแล้วจะต้องซื้อสิบชุด
โอ้ย
<laughs> จริง
ซื้อซื้อได้ค่ะอ่ะอ่ะเอาหมูสะเต๊ะหนึ่งชุดก็ได้ค่ะ
อ่ะหนูหนูลองชิมก่อนเดี๋ยวหาว่าโม้
นี่นี่ไม่เอาไม่เอายังยังไม่ถอดไม่ถอด
เราย่างเตาถ่านหมักเองนะ
มันไว้ใจอ่ะ ไว้ใจถึงความอร่อย
รับรองได้ไม่ผิดหวังถ้าผิดหวังพวกนี้แล้วพี่มาเอาตังค์คืนได้เลย
เออ นี่แอบลุ้น
นี่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจ่ายเงินก่อนได้ละได้ละโอเค
จ้า